กรณีที่เรามีเงินดาวน์เพิ่ม 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาท 50,000 บาททำให้เรทผ่อนต่องวดลดลงเท่าไหร่ วิธีคิดง่ายๆเลยแสนละ 2,000 ถ้าเกิดลด 200,000 ก็ผ่อน 4,000 ลด 300,000 ผ่อนที่ 6,000 บาท 6 ปี 72 งวด มาดูรายละเอียดข้างในกัน เงื่อนไขของเคสนี้เป็นรถราคา 300,000 แล้วก็เป็นรถเก๋งนะ แล้วก็อายุรถ 11 ปี มันจะบ่งบอกถึงดอกเบี้ยว่าที่ 5 ปี 60 งวด หรือว่า 6 ปี 72 งวดเนี่ย ดอกเบี้ยจะไม่เท่ากัน นะ จะดูถ้าเกิดเป็น 6 ปี ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 5.30 สตางค์ วิธีคำนวณอันนี้คงจะดูมันหลายคลิปแล้วเนาะวิธีการคำนวณก็คือเอาเครื่องคิดเลขมา เอาเงินต้นคูณดอกเบี้ย คูณจำนวนปี บวกเงินต้น บวกแวตและทั้งหมดเอามาหารกับจำนวนงวด จะเป็น 60 งวด หรือว่า 72 งวด ก็น่าจะพอคำนวณเป็นแล้ว แต่ในคลิปนี้จะสรุปให้ฟังว่า ถ้าเกิดคุณต้องการซื้อรถราคา 300,000 บาท แล้วคุณต้องการผ่อนอยู่ที่ 5 ปี 60 งวด ดอกเบี้ยอยู่ประมาณนี้ที่เป็นรถเก๋ง คุณจัดเต็มฟรีดาวน์ที่ 300,000 เลย วิธีคำนวณเรทผ่อนตามที่บอกเมื่อกี้นั่นจะคำนวณเป็นเฉลยเลย 6,634 บาท แต่ถ้าเกิดที่ 72 งวด 5,876 บาท กรณีที่เพิ่มเงินดาวน์ตามที่บอกข้างต้นมา เราไปโฟกัสที่ 6 ปี 5 ปีไปคำนวณเองนะ ใครอยากรู้ 6 ปีเนี่ย เพิ่มดาวน์ 20,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ 5,484 บาท ไม่พอ บางคนมีตังค์มาก ขอดาวเพิ่มที่ 40,000 บาท 5 ปีไม่ได้คำนวณให้ดูนะ ไปดูคำนวณที่ 6 ปีเลย 6 ปีผ่อนอยู่ที่ 5,092 บาทต่องวด มีคนมีเงินเยอะอีก ดาวเพิ่มอีก 50,000 นี่เลย 6 ปี 72 งวด 4,896 บาท งั้นกลับมาสู่คำถามแรก ถ้าเกิดเพิ่มเงินดาวน์ 10,000 บาทในราคารถ 300,000 เรทผ่อนอยู่ที่ ถ้าเกิดว่าเราจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ 290,000 จัดไฟแนนซ์ที่ 290,000 ทำให้คุณผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,680 บาท ย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกเลย ลดราคาคันนี้ 300,000 จัดเต็มฟรีดาวน์ ผ่อนอยู่ที่ 72 งวด ตกอยู่ที่ 5,876 บาท แต่กรณีที่เพิ่มเงินดาวน์ 10,000 บาท ทำให้เรทผ่อนอยู่ที่ 5,680 บาท 2 ตัวนี้ผมลบให้เรียบร้อยแล้ว ทำให้เรทผ่อน ต่างกันเพิ่มเงิน 10,000 บาทจ่ายลดลงไป196 บาท ทำให้วิธีคิดแบบเร็วๆที่บอกว่า ลด 100,000 บาทผ่อน 2,000 ที่ 6 ปี 72 งวด งั้นใครมีเงิน 10,000 บาทในการดาวทำให้คุณเซฟ ต่องวดงวดละ200 บาทที่ 6 ปี 72 งวด วิธีคิดแบบนี้เลย